องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนำเครื่องจักรกลลงพื้นที่ปรับปรุงถนน ซอยกิ่งแก้ว ตำบลรัษฎา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2556 เวลา 10:30 น.นายสมคิดสุภาพ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ในนาม นายไพบูลย์ อุปัติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้นำรถแมคโฮและเครื่องจักรกลลงพื้นที่ในการปรับปรุงถนน ณ บริเวณซอยกิ่งแก้ว หมู่ที่ 3 ตำบลรัษฎา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนในการใช้เส้นทางสัญจร
ก็ สืบเนื่องจาก ถนนในชุมชนซอยกิ่งแก้วหมู่ 3 ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ประธานชุมชน ร่วมกับชาวบ้าน นะครับได้ทำหนังสือร้องเรียนเรื่องความเดือดเกี่ยวกับความเดือดร้อนของ ชาวบ้านนะครับในการสัญจรไปมาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระ และ เสนอหนังสือไปทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับเพื่อให้เข้ามาดูแล ถนนและก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็ได้นำเครื่องจักรนะครับ มาทำถนนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับซึ่งมีความเดือดร้อนมากเกี่ยวกับเรื่องการสัญจรไปมา และก็ในวันนี้ครับ คงจะพัฒนาเรียบร้อยนะครับถนนตลอดสาย ซึ่งอะไรล่ะ